สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาชมไก่งวงนะครับ เป็นไก่งวงชุดพ่อแม่พันธุ์นะครับที่จะเอามาผลิตลูกไก่นะครับ ชุดนี้นะครับผู้หนึ่งเมียสี่นะครับมีตัวผู้สีน้ำตาลนะครับตัวเมียสีน้ำตาลนะครับ สำหรับตัวผู้ตัวเมียสีน้ำตาลเนี่ยเพิ่งนำเข้ามาเมื่อวานนะครับ ก็ นำเข้านะครับสั่งซื้อมาจากจังหวัดนครพนมนะครับเพื่อนำมาเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับนำมาผสม นะครับเพื่อป้องกันการ เลือดชิดนะครับ ก็ตัวใหญ่นะครับหนักมากนะครับที่ผมรับมาเมื่อวานนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็ยังถือว่าต้องทดลองเลี้ยงก่อนนะครับ เพราะว่า ต้องลุ้นว่าจะรอดไหมเพราะว่าอย่างที่เคยบอกนะครับว่า ผมไม่เคยเลี้ยงไก่งวงนะครับ ก่อนหน้านี้ก็นำเข้ามาผู้หนึ่งเมียสามนะครับ ก็ตัวผู้ตายไปหนึ่งนะครับ ก็เลยต้องนำเข้ามาใหม่นะครับ ตัวผู้ตัวนี้นะครับอายุได้ 8 เดือนนะครับ ตัวเมียสีน้ำตาลก็ 8 เดือนเช่นกันนะครับ ส่วน ตัวสีขาวๆประดำนะครับ ตัวสีดำออกน้ำตาลนิดนึงนะครับ ตัวนั้นจะอายุได้ 5 เดือนนะครับ ก็เอามาเลี้ยง ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ แต่เขาขี้ตกใจนะครับ ก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะครับ ลุ้นว่าจะไข่เมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าต้องการผลิตลูกไก่ นะครับ ลูกไก่งวงนะครับ ต้องการผลิตลูกไก่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ